ถ้าใครทายแม่นได้ไปนอนที่ห้องน้องด้วยได้ไปนอนที่ห้องน้องด้วย
เฮ้ย
อาร์เซนอล
อาร์เซนอล
ชอบปืนค่ะปืนใหญ่ดี
เฮ้ย
ถ้าเกิดว่าอาร์เซนอลแพ้นะเราต้องกลับบ้านมากับพี่นะวันนี้
เป็นเมียพี่เหรอ
ใช่เลย ทีมเนี้ยเราชอบเพราะอะไร
มันวิ่งแล้วมันเป็นพวงเดียวมันวิ่งแล้วมันเป็นพวงเดียว
ไม่อยากเป็นเด็กผีแต่อยากเป็นเด็กพี่มากกว่า
นี่ สวัสดีครับ วัน เฮ้ยเบาเบาดิเบาดิไม่ได้เลย
วันนี้เราก็อยู่กันที่ร้านนะครับนาวาติดลมครับผม
นี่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  นี่อยู่รังสิตของหนึ่งโอ้โหผมบอกเลยว่าวันนี้เรามาเชียร์บอลคู่อะไร
บิ๊กแมตช์ระหว่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดพบกับ
อาร์เซนอล วันนี้เราจะมาถามน้องๆทั้ง 4 คนว่าชอบทีมไหนทายสกอร์ใครจะชนะเดี๋ยวเราไปรอดูกันเลยว่าน้องๆอ่ะจะชอบทีมไหนกันบ้างแล้วก็ทายสกอร์อะไรกันบ้างตรงหรือเปล่า
ใช่
มึงไปดูกันเลยไอ้สัตว์ไปดูเลย
วันนี้เรามาดูบอลคู่บิ๊กแมตช์ครับผมแมนยูไนเต็ดพบกับอาร์เซนอล
อาร์เซนอลที่เขาเรียกกันว่ามันก็แค่คุกกี้นะวันนี้เดี๋ยวเรามาดูกันว่าวันนี้น้องๆทั้ง 4 ท่านเนี่ยใครจะเป็น FC ทีมไหนบ้างและจะมาทายสกอร์ให้ดูว่าใครจะชนะและสกอร์เท่าไหร่ถ้าใครทายแม่นได้ไปนอนที่ห้องน้องด้วยได้ไปนอนที่ห้องน้องด้วย
เฮ้ยเริ่มที่คนแรกครับชื่ออะไรครับผม
ชื่อแอมมี่ค่ะ
สัดส่วนเท่าไหร่ครับผม
36 24 36
พระสวย มาชื่ออะไรครับผม
ชื่อแพตตี้ค่ะ
สัดส่วนเท่าไหร่ครับเฮ้ยแป๊บนึงผมขอทายเองดีกว่า36 36
นี่มาดูบอลหรือมาดูนมอ่ะเอาทุกอย่างดิเราอ่ะ
36 24 32
36 24 33
เฮ้ยเกือบถูกเกือบถูก
กูรู้ทำไมมันถึงทายเกือบถูกเว้ยสเปคเมียมันที่บ้านก็สไตล์เนี้ยมันเลยเอาสเปคเมียมันมาทายกับน้องเขา
ใคร
มึงไง
ใครเมียผมใครเมียผมใครเมียผม
เอาได้ ตัดออก เอาอากาศเฉียบช่วยแนะนำตัวหน่อยครับ
ชื่อมิวค่ะ
มิวอายุฮะ
24ค่ะ
เลิศอยู่แล้ว24ใช่ไหมฮะสัดส่วน
34ค่ะมองเห็นปะ
เฮ้ย
เป็นคนที่ชอบอะไรที่ท้าทายมากเลยนะจริงๆอันนี้เดิมไหมเดิมใช่ไหมหรือว่าคุณหมอให้มา
หมอให้มาแต่ขาดคนนวด
ขาดคนนวดไม่ยากไม่ยากเลยเทปแรกๆก็เป็นอย่างเงี้ยก็ขาดคนนวดก็ให้กูนวดอยู่นั่นแหละพอสักพักออกไปบินเลยเราห้าผม
อะไร
นะ แนะนำตัวครับผม
เอ็มออนค่ะ
เอ็มออน
เอ็มออน
เอ็มออนอายุฮะ
25ค่ะ
อันนี้เรื่องจริงเรื่องจริงปะเนี่ย ฮะ สัดส่วนฮะ
34
34อันนี้เดิมไหมเดิมแล้วไม่คิดจะทำเพิ่มอ่ะคิดไหมคิดไหมไม่คิดเลยอ่ะเราคิดว่าขนาดนี้เรามั่นใจแล้ว
มั่นใจ
ใช่ไหมฮะโอเคตอบมาเลย
มาดูกันว่าวันนี้สาวๆเขาจะเชียร์ทีมอะไรกัน น้องแอมมี่เชียร์อะไรครับผม
แอมมี่ เชียร์แมนยูค่ะ
เชียร์แมนยู
ใช่
เด็กผีเด็กผีเนี่ยครับ
ใช่
แพทเชียร์แมนยู
แพทเชียร์แมนยู
เฮ้ย 2เลยนะ เฮ้ยวันนี้เด็กผีเยอะมากเรานะฮะวันนี้เราเชียร์อะไรฮะ
อาร์เซนอลค่ะ
อาร์เซนอล
ชอบปืนค่ะปืนใหญ่ดี
เฮ้ย
เราชอบปืนเหรอ
น้องเขาถามว่าปืนพี่ใหญ่เปล่า
เคยโดนปืนกลไหมปืนกลเคยโดนไหม
มันรัวหรือเปล่า
พี่ M79 นะ พี่ไม่ได้โม้นะพี่จะบอกให้นี่เราคนนี้
แมนยูค่ะ
แมนยูถ้ากับวันนี้แมนยู3แล้วก็อาร์เซนอล 1 เดี๋ยวเรามาดูสกอร์กันว่าน้องๆจะถ่ายสกอร์เท่าไหร่
อาร์เซนอล 1 เริ่มที่น้องแอมมี่ครับผม
ค่ะก็ต้องเป็น3-1แล้วไหมอะ
สกอร์แมน
ใช่ไหม
3-1
ยู 3-1ถือว่ามีความมั่นใจ
3-1
มั่นใจ
นี่ครับ
แพทขอเจ้าบ้าน2-1พอ
เจ้าบ้าน 2-1
เฮ้ย คือเป็นคนที่เหมือนว่าเหมือนชอบดูบอลมากนะจริงๆนะจริงๆเราละ
ไม่มักมาก <laughs>
ยังไงก็2-0ค่ะ
2-0
ใคร2ครับ
เราสอง
อาร์เซนอล2ใช่ไหม
ใช่ใช่
2-0ใช่ไหม confirm ไหม
ใช่ firm
ถ้าเกิดว่าอาร์เซนอลแพ้นะเราต้องกลับบ้านมากับพี่นะวันนี้
เป็นเมียพี่เหรอ
เอาใช่เลย
ไปเลยไหมอะ
เอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว
บอลยังไม่จบใจเย็น
ไม่แต่เราไอ ตอนนี้เรื่องบอลกูไม่สนใจแล้วเอาจริงตอนนี้เรากูต้องการน้องอย่างเดียวตอนนี้พูดเลยเรานะครับ
2-0ค่ะ
2-0แมนยูใช่ไหมชัวร์ไหมฮะ
ชัวร์
confirm เลย
confirm
เพราะอะไรเราถึงชอบแมนยู
ก็นักบอลหล่อค่ะ
ใช่ไหม
ใช่
แล้วปกติเราดูบอลเนี่ยปกติเราดูคนเดียวไหมหรือว่าดูกับแฟน
ดูคนเดียว
แล้วปกติเราเคยแทงบอลไหม
อืมไม่เคยค่ะ
ชอบโดนแทงไหม
ชอบ
เมื่อกี้มึงได้ซูมหน้าน้องอ่ะน้องแยกเขี้ยวมากเลยปกติเราเคยดูบอลกับแฟนไหม
ดูพี่แต่ดูไม่ค่อยจบหรอก
ดูไม่ค่อยจบ อ้าว
หลับหลับหลับก่อน
กูต้องถามอยู่แล้วทำไมอ่ะ
หลับก่อน
แล้วเราดูคนเดียวหรือเราดูกับแฟน
คนเดียวไม่ได้ขายพูดเฉย
โสด ไม่อ่อยเลยนะจะบอก
<laughs>
ตรงๆบอกตรงบอกตรงทีมเนี้ยเราชอบเพราะอะไร
มันวิ่งแล้วมันเป็นพวงเดียวมันวิ่งแล้วมันเป็นพวงเดียว
มันวิ่งแล้วมันเป็นพวง
ไอ้
ขา
คือไม่ได้ดูว่าใครจะชนะหรือดูนักฟุตบอลรอเลยเน้นพวงถ้าใครพวงใหญ่ก็ชอบคนนั้น
ดูพวง
คุณหลขึ้น คุณหลขึ้น
ทำไมถึงชอบแมนยูครับผม
ชอบผู้รักษาประตู DKR
ตัวจริงว่ะอ๋อ
แล้วคนที่ตัวจริงเนี่ย
กูรู้ทำไมถึงชอบ
ทำไมทำไมทำไม
มันใหญ่ยาวใช่ไหมมันใหญ่ยาวใช่ไหม
<laughs>
ไม่รู้อ่ะ
ผมรู้อยู่แล้วรู้อยู่แล้ว
สามขาไงสามขา
สไตล์เนี้ยชอบใช่ไหม
แล้วคนเนี้ยครับทำไมถึงชอบแมนยูครับผม
ต่อ
น่าจะแก๊งเดียวกับเพื่อนอะบ้าผู้ชายหรือเปล่า <laughs> นักบอลหล่อเยอะ
<laughs>
มีนักบอลในดวงใจไหม
มีแต่ว่าไม่ได้เป็นแบบไม่ใช่ที่เตะวันนี้แต่จริงๆเป็นคนชอบ
อ่า
พูดได้
โรนัลโด
โรนัลโด
หล่ออีกแล้ว
อ๋อเราอะ
อะไรอะ อะไรอะ
ไม่
มาถึงอะไร
ใช่นึกคำถามอยู่แล้วกูก็สะกิดไปก่อนเราอะใช่สะกิดไปก่อนตัวตอบสิ
ไหวไหม
ครับผมอยากจะถามว่าถ้าสมมติว่ามีแฟนเนี่ยแล้วแฟนติดดูบอลมากเลยแต่ว่าเวลานั้นน่ะเราแบบมีอารมณ์ว่ะ จะทำยังไงให้แฟนเลิกดูบอลแล้วมาสนใจเรา
ใส่บิกินี่ลายบอลอ่อยก่อนระหว่างนอกจอกับในจอจะเลือกอะไร
อ่า
ของหนูเหรอไปถึงนะถ้าเกิดหนูรู้สึกแล้วเขาดูบอลอยู่นะอมเลยอมเลย
อมเลย
อมตา
อ๋อ จังหวะมันได้จังหวะมันได้
ถ้าเกิดบอกเลยนะถ้าอมนะกูว่าบอลยังไม่ได้ยิงอ่ะน้องก็โดนยิงก่อน เราละฮะ
ดูจบได้ไหมอะพนันถ้าใครแพ้ก็จนเสร็จอะไร
จนเสร็จ เฮ้ยแสดงว่า
นั่นผีหลอก
นั่นไงนั่นไง
ระเบิด
ฝากเนี่ยพูดปดไง สิ่งศักดิ์สิทธิ์มีจริง เอาใช่ใช่ใช่เพราะปกติกูก็บางที ก็จะแอบง่วงก่อนอะไรเงี้ยก็มีบ้างแล้วก็พอเวลากูง่วงเสร็จน้องก็มาสะกิดตอนบอลจบไม่ขัดนะพวกมึงไงสัตว์ให้กูไปเรื่อยเลยเฮียอ่ะเรานะ
เข้าไปนัวเนียก่อน
เข้าไปนัวเนียก่อนแล้วถ้าเกิดยังนัวเนียแล้วยังแฟนเฮ้ยยังดูอยู่อย่างเงี้ยทำไง
กันบ้าง
น้ำเสียงมันมีท่าทางด้วยนะจริงๆเสียวเลยนะคนรู้กันนะเอางี้ดีกว่า
ขนอะไรลูก
ขน นวด เอางี้ดีกว่าสรุปเลยวันนี้เราชอบแมนยูและท้ายด้วยสกอร์
2-0
2-0 ฝากร้านดีกว่า
ฝากร้านนาวาติดลมรังสิตด้วยนะคะ
สำหรับคนที่อยากมาเจอเราอะมาได้เจอทุกวันไหน
ทุกวันลงงานทุกวัน
ฟิตดิ
ไม่มีตังค์ทำไมอ่ะ
อ่ะเราอะ อ่ะเราอะฮะ
ฝากร้านนาวาติดลมด้วยนะคะอยู่ ทุกวันค่ะ
ร้านอยู่ทุกวันหรือว่าเราอยู่ทุกวัน
หนูอยู่ทุกวัน หาตังค์เลี้ยงผัว
อนาคตก็อาจจะเป็นไปได้นะ
อย่ามีพี่รุ้นอย่าเลิกลัก
นี่พยายามทำตัวนิ่งๆนะ
ไม่อยากเป็นเด็กผีแต่อยากเป็นเด็กพี่มากกว่า
นี่ ฝากร้าน
ก็ขอฝากนาวาติดลมด้วยนะคะถ้าคิดถึงสาวๆสวยๆก็มาเจอกันได้นะคะ
ทุกวันไหมฮะ
ทุกวันค่ะ
โชว์นมนี้ทุกวันอยู่แล้วใช่ไหม มีธีมไหมครับบางวัน
ค่ะมีธีมนะคะก็จะเป็นธีมชุดนักศึกษา
นักเรียนญี่ปุ่น
ชุดนักเรียนญี่ปุ่น
ใช่แล้วก็คอสเพลย์ฟรีสไตล์วัน
อ๋อ แล้วมีธีมไปเปลี่ยนเสื้อผ้าในรถพี่อย่างเงี้ยมีไหมมีไหม
มีค่ะไม่หึงอะเนี่ยไม่หึงอะเนี่ยไม่หึงอะเนี่ย
ต่อช่วยต่อ
ก็ฝากร้านนาวาติดลมด้วยนะคะ พีอาร์ สาวสวยเยอะมากดนตรีเพราะอาหารอร่อย พีอาร์ แซ่บ
โอ้โห นี่บอกเลยอันนี้นี่คมมากอันนี้ครบเครื่องมากนะนี่เป็นไง
มีอะไรดีดูนี่นะ
เฮ้ยไง
ให้บอกวลีเด็ดของแต่ละคนดีกว่าว่าเราอะ
เปลืองเหล้าเปลืองเบียร์อย่างเดียวเลย
เราเน้นเหล้าเน้นเบียร์อย่างเดียว
เน้นเมาอย่างเดียวเลยอะ
มอมง่ายเมาง่ายหิ้วกลับบ้านได้เลย
เฮ้ยคนที่เขาคิดได้อะ
เฉียบ
หนูสวยมากท่ายากหนูเยอะ
เฮ้ย
เป็นไง
มือไม้นี่ต้องไปด้วย
ต้องไป เราฮะ
ถ้าชอบคนสวยเชิญทางอื่นค่ะชอบที่เมาเชิญทางนี้
นี่ โคตรคมโคตรคม ต้องมีบ้างแหละ เราเชิญนะ
ไม่ถนัดคอเคลียร์ถนัดเรื่องเลียมากกว่า
ทุกตรงเลยอ่ะ
<laughs>
<laughs> นี่ อยากดูดไฟเม็ดนี้ออกเหลือเกิน ตายเหอะ
ต้องเลียก่อน
ต้องเลียก่อนด้วยไง
แล้วก็อย่าลืมนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องติดอ่างChannelด้วยนะครับ
เอาละฮะสำหรับเพื่อนคนไหนที่อยากมีรายได้นะฮะสมัครง่ายเล่นง่ายการันตีจ่ายโคตรไวมีครบทุกเกมบริการดี 24 ชั่วโมงนะฮะนี่เลยอย่าลืมนะฮะแอดขับ7อย่าลืมนะฮะต้องมีแอดนำหน้าด้วยนะฮะแอดขับ7ครบเบ็ดเสร็จทีเด็ดตัวจริงนะฮะอย่าลืมนะฮะ
ฝากรายการดูบอลร้านเหล้าด้วยนะคะ
โอเคครับ
นึกว่าวันนี้จะไม่จบกันแล้วรายการนี้ โอเค เอาละฮะเราก็ได้มาถามน้องๆกันแล้วใช่ป่ะ
มันเป็นชัยชนะของสีแดง
ปีศาจแดงผมบอกเลยว่าแล้วน้องๆเนี่ยเป็นเด็กผีเยอะมากเลยผมบอกเลย
ใช่ 3-1อ่ะ
3-1เยอะมากจริงคือ
และสกอร์ออกมา 3-1 ด้วย
โอ้โหแม่งน้องมันแล้วน้องทายแล้วมีน้องหนึ่งคนทายแม่นด้วยทายว่าแมนยูจะชนะ 3-1
ก็ต้องเป็น3-1แล้วไหมอะ
สกอร์แมน
ใช่ไหม
3-1
ยู 3-1
3-1
เฮ้ยมันเกินไปเปล่า
นี่แม่นจัดเลย ทุกคนจะได้รู้ว่าสาวๆของเราก็ทายแม่นเหมือนกัน
เรื่องบอลก็ไม่เคยแพ้ใครอ่ะเอาจริงผมบอกเลยว่ารายการเรานี่คัดสรรมาแล้วเดี๋ยวเราไปดูอาทิตย์หน้ากันว่าเราจะไปเชียร์คู่ไหน และ
ที่ไหน
ที่ไหนและน้องๆอ่ะจะทายแม่นหรือเปล่ารอดูเดี๋ยวรู้เลย เดี๋ยวรู้เลย
อย่าลืมกดไลค์นะครับ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องติดอ่างChannel ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ EP หน้า จะทำอะไร ไปที่ไหน ไป